นี่ สิบหกกรกฎาเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ให้มีหนึ่งนะครับซื้อหยังก็ได้ให้มีหนึ่งนะซื้อเลขหยังก็ได้ให้มีหนึ่ง ชอบสุดเลย อาจารย์ที่บ้านออกตัวเดิม โอ้อร่อยนะพี่น้ำมันนะผมกินจนเนี่ยยังไม่หายเลยกิน <laughs> อ่ะ อาจารย์คิดว่า หวยมันจะออกตัวเดิม นะ งวดเมื่อกี้อาจารย์ให้หกหนึ่งกับศูนย์ห้ากับหกศูนย์ห้า กลับจากสวิตเซอร์แลนด์จะไปหาไว้เจอกันครับ งวดนี้อาจารย์คิดว่าเลขมันจะมีหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ให้มีหนึ่งชอบที่สุดคือหนึ่งหก หกหนึ่ง ลูกค้าต่างประเทศเยอะมากครับลูกศิษย์ต่างประเทศนะครับคอมเมนต์เต็มเลย ถ้าต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ส่งข้ามต่างประเทศแต่ แก้อย่างนี้ใครที่อยู่ต่างประเทศสั่งของวัตถุมงคลของอาจารย์ให้ส่งไปที่บ้านและให้ที่บ้านส่งให้ต่อนะครับเพราะว่าอาจารย์ส่งแค่ในประเทศนะนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับอืม ของคอคู่กับพระได้ครับเขี้ยวพญานาคของคอคู่กับพระได้เขี้ยวพญานาคเขี้ยวปูองดำอ่ะปังเหมือนกันนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งอาจารย์ชอบ นะครับเรากลับหัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้นะครับ อำเภอนามนแม่นครับ หนึ่งเก้างามบ่งามครับอาจารย์ตัวจริงหล่อเป็นกันเองมากนะขอบคุณนะครับนะ เม็ดเดียวหกหนึ่งหนึ่งหกเรากลับหัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้นะครับ นะ ผอมลงหน้าหล่อจ้านะครับน้ำหนักลงโลสองโลนี่แหละนะ อ่ะ หนึ่งหกหกหนึ่งกับหัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้ อ่ะพิมพ์เลยสิบหกสิบเก้าครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ตัวเน้นเลย หกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า เราตัดเล่นเลยหกหนึ่ง หกห้า หนึ่งห้า อีกตัวหนึ่งก็หกหกหนึ่ง เราก็ตัดหกหกออกมานะครับ อืม บนหรือล่างเวลาซื้อหวยต้องซื้อบนล่างครับอาจารย์บอกไม่ได้นะครับซื้อหวยต้องกลับต้องบนล่างเราต้องรู้จัก ดักทางมันเอาเองนะครับเออไม่งั้นเดี๋ยวเราจะนอนไม่หลับนะ นะครับซื้อหวยไม่ต้องไปขี้เหนียว เราดักไว้เพื่อที่จะได้ถูกกันนะครับแต่ถ้าไปคาไปเสียดายตังค์อุ๊กูไม่กลับดีกว่ากูซื้อแต่บนไม่เอาล่างเนี่ยมันออกล่างนะมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับต้องระวังนะฉะนั้นดวงเราน้อยเราดักเลยนะ ตัวแถมตัวแถมนี่ติดให้ปกติจะให้ไปสองคู่ตัวแถมชอบหกหนึ่งสองนะครับไปตัดเอา อีกตัวหนึ่งก็หกหนึ่งสองไปตัดเอานี่คือตัวแถมนะครับโอเคตัวเน้นก็หกหนึ่งห้ากับหกหกหนึ่ง เม็ดเดียวหกหนึ่งหนึ่งเก้ากันไว้แล้วก็ตัดหกหนึ่งหกห้าหนึ่งห้าแล้วก็หกหกแค่นั้นตัวแถมคือหกหนึ่งสองชุดนี้ไปตัดเอาหกหนึ่งกับหนึ่งสองนี่ไปตัดเอา กับหกสองนี่ไปตัดเอาชุดนี้นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวธูปปู่ธูปปู่เนี่ยจะบอกเอ่อวัน วันที่สิบสี่แล้วกันสามทุ่มไลฟ์สดมาดูนะครับพร้อมกันตอนนี้ยังไม่บอกแล้วกันเออ แต่ธูปปู่ก็จะเป็นเลขเดิมอีกแหละพูดแค่นั้นอืม ใครเข้าห้องวีเดี๋ยวจะลงให้ก่อนเลยวันนั้นนะครับจะได้ไปซื้อจะได้ไม่อั้นนะเออ แคปเลยนะครับชุดนี้ อันนี้ไม่มีหกหนึ่งสองนะลืมเขียนลง เอาแคปเลย
งวดที่แล้วเจ๊นุกชอบศูนย์ฟันศูนย์อัดศูนย์ห้าห้าศูนย์ รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคม เดี๋ยวจะปล่อยตัวเด่น อามาใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาได้เลย มาพร้อมยังวันนี้ถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ก็ อ่ะ แล้วแต่ดวง ถ้าเลขมันจะเข้ามันก็เข้านะคะ โอเค รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคม มีเลขชอบในใจแล้ว และก็มั่นใจว่าต้องมา หมายถึงตัวเด่นนะตัวเด่นต้องบอกก่อน หมายถึงรัฐบาลไทยตัวเด่นนะเดี๋ยวจะมาบอก งวดนี้ สิบหกกรกฎาคม สิบหกกรกฎาคมนะ อ่ะโอเคเจ๊นุกปล่อยตัวเด่นก่อน นะคะอ่ะ ใครจะเอาตัวเด่นรัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกนี้ ตัวเด่นนะตัวเด่น ขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆค่ะมา ขอหัวใจไลค์ว้าวรัวๆ ตัวเด่นงวดนี้นะ งวดวันที่สิบหกนะคะตัวเด่น เจนุกชอบ หนึ่งกับสอง เจนุกขอฟันไปที่หนึ่งเด่นงวดนี้ค่ะ รูดหนึ่งรูดสองแต่เน้นหนึ่ง เจนุกว่าหนึ่งกับสองมาแน่นอนหนึ่งกับสอง ใครพร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมมาได้เลย รัฐบาลไทยก่อนนะทุกคนรัฐบาลไทยเจนุกนะคะ ตัวเด่นหนึ่งกับสองเหมือนกันแต่เจนุกฟันหนึ่ง เจนุกว่าหนึ่งกับสองมาแน่นอนและที่จะมาแน่นอนคือหนึ่งค่ะ หนึ่งเจนุกว่าหนึ่งงวดนี้มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่อยาก confirm มากแต่ฉันให้หนึ่งฉันชอบหนึ่ง เออ ลอตเตอรี่อันไหนที่มีหนึ่งไปกวาดซื้อให้หมด เดี๋ยวฉันจะไปซื้อลอตเตอรี่ ที่แบบ ซื้อแบบเป็นรูดเลยอ่ะ ก็คือทุกหนึ่งที่มีอ่ะ ไม่ค่ะรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยตัวเด่นที่เจนุกวิเคราะห์ได้ ตัวเด่นหนึ่งกับสอง แต่เจนุกขอเน้นไปที่หนึ่งรัฐบาลไทยงวดนี้ ใครชอบหนึ่งตามหนึ่งเลยใครชอบสองตามสอง แต่เจนุกชอบหนึ่ง โอเคนะรัฐบาลไทยงวดนี้นะตัวเด่นนะหนึ่งพันคนตัวเด่น เจนุกชอบเลขหนึ่งกับเลขสองค่ะแต่ว่าขอหนักไปที่หนึ่งเจนุกเน้นหนึ่งค่ะเน้นหนึ่ง รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมเจนุกชอบเลขหนึ่งกับเลขสองตัวเด่น หนึ่งกับสองมาแน่นอน แต่หนักไปที่หนึ่งค่ะงวดที่แล้วเจนุกชอบศูนย์ฟันศูนย์อัดศูนย์ห้าห้าศูนย์ หนึ่งคู่กับอะไรทุกคนไปจับคู่เอาเองโอเคนะทุกคน